แสดงจากพระเอกมีเกตพระเอกพิเชษฐ์ ประเสริฐพร พระเอกบุญงามรำสวยพระเอกจากจังหวัดลพบุรี ติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายหญิงครับนางเอกในตาคมสมฤทัย บัญชา ทายาทของสุดยอดดาวร้ายชาญชัยบัญชาร่วมทำการแสดงกับทีมงานแสดงพระเอกหวานใจน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติครับท่านผู้ชมครับ
โลสองโล พระทรงท่าน วัน ประเทศ สวยนิเวศเวียงวัง มีจิตไมตรี เป็นที่ตั้ง ศักดิ์ศรี สว่างสวัย
ขัตติยัง นารี จง สตรีวรนาถมเหสีสูงส่ง องค์กษัตริย์ อยู่ใน ปราสาทสดใส
อยู่คู่ ราณี ไม่มีตำหนิ เจริญสิริ อุยไร
ขอให้เจ้าพี่ทรงพระเจริญเพคะ
มหาราณี พี่มหาราชาทุกวันนี้ อยู่คู่กับราณี มีความสุข ลูกๆของเราทั้งสองคน ก็จะเจริญเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน แต่เจ้าคนที่
ศรีนันทา
ฟางตะลองสิ
รอพี่ด้วยศรีนันทา ศรีนันทา
เดี๋ยวลูก
รอพี่ด้วย
เย่
เดี๋ยว ไอ้หนู
หม่อมฉันมาถึงก่อน
เสด็จแม่
ทำแบบนี้ไม่สมควรนะ
โอ้เดี๋ยวไอ้หนู
เห็นไหม
ถอยออกไปเลย
โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ยลูก
นี่ลูก
โตแล้วนะลูกนะเนี่ยทำอะไรกัน
เสด็จพ่อก็ฉันไม่ยอม
ทำไมลูกทำไมมานั่งข้างพ่อทำไม
ก็ฉันอยากได้รูบิดแต่ไปเรียกเสด็จพ่อที่มันหมุนๆนะ
อยากได้เลยนะลูกนะ
รูบิดรูบิดแต่มันมีแต่รูเบี้ยวก็ฉันไม่เอาพี่
เฮ้ยเดี๋ยว ไอของได้ที่ไหนเนี่ยเบี้ยวเบี้ยวอะไรเนี่ย
รูบิดเลยพ่อรู้จักไหมพี่ค่ะ
พ่อไม่รู้จักดอกรุ่นนี้อะลูกเอ้ย
เสด็จพ่ออะ
ทำไมล่ะลูกเดี๋ยวทะเลาะอะไรกันมาลูกฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ทำไม
ก็เสด็จพี่บาสลองนั่นสิเพคะ พูดกับหม่อมฉันว่า
ว่าไง
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่อะรักพี่บาสลองมากกว่า
ก็จริงนี่
อ้าว
ยังไม่หยุดพูดอีก เดี๋ยวดีดมากอกเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่ สองคนเป็นพี่เป็นน้อง
ไม่มีใครยอมใครเลย
ใช่บาตรองเจ้าเป็นพี่ พี่ก็ต้องยอมน้องแต่เจ้าจะไปบอกน้องว่าพ่อกับแม่รักเจ้ามากกว่ามันไม่ถูกนะลูกพ่อกับแม่รักลูกทั้งสองคนเท่าๆกันนะลูก
เสด็จพ่อ
ยังไงลูก
ถ้าเสด็จพ่อจะให้ลูกยอมลูกขออะไรเสด็จพ่ออย่างหนึ่งจะได้ไหมพะยะค่ะ
ขออะไรลูกขอมาลูก
ลูกเห็นเสด็จพ่อถือดาบลูกคนนี้อยากได้ดาบจากเสด็จพ่อพะยะค่ะ
บาตรอง
ไม่ได้เหรอพ่อ
อยากได้ดาบเสด็จพ่อ
พะยะค่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กเอาความคิดเช่นนี้มาจากไหนแล้วลูก
สักวันเจ้าโตมากกว่านี้ ดาบของเสด็จพ่อพร้อมกระทั่งแผ่นดินบัลลังก์ก็ต้องเป็นของเจ้าอยู่แล้วลูก
ขอเดชะที่ทรงโปรดอาชญาโทษเป็นสำคัญบัดนี้กองทัพของพยุคยีจากพม่าเหนือบุกพม่าใต้แล้วพะยะค่ะ
บาตรองจันทา พร้อมด้วยราณี
พะยะค่ะ
แต่พี่คิดอยู่แล้วว่าศึกของไอ้พยุคยีมันต้องติดประชิดหน้าเมืองเราแน่ เพราะมันส่งสารมาขอเจ้าราณี พี่ตอบสารมันไปว่า ถ้ามันอยากได้ราณี ก็ให้มันเอาหม้อใหม่แขวนคอมา เพราะฉะนั้น ศึกครั้งนี้พี่จะไปเจรจาทัพโดยสันติวิธีแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งเจ้าอยู่กับลูกแผ่นดินไม่ต้องตามพี่ไป
ระวังพระองค์นะเพคะเจ้าพี่ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น แม่เห็นทีจะอยู่เฉยไม่ได้ นะ หนูทั้งสองรอแม่อยู่ที่ตำหนักนะลูกนะ เสด็จแม่อย่าออกไปไหนเด็ดขาดนะลูก
เสด็จแม่
เสด็จแม่ระวังตัวด้วยนะเพคะ
สีจันท